สวัสดีครับ
นี้อยู่ที่ตลาดโอเคไหม
ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ครับ หลังจากขัดเสร็จแล้วก็ฝนตก ไม่อยากออกไปไหนเลยครับ ไม่อยากออกเลยนะครับ
เจ้าเล่ห์นะคะ
เงาวับครับผม พอดีเพื่อนในเฟซก็ให้รีวิวน้ำยา
เจ้าเล่ห์
ขัดเงาครับ ขัดบอขัดซี่นะครับ
เดี๋ยวไปขอไปตลาดก่อน
มีปลายทายอยู่ครับ เดี๋ยวลองทอดออกเลยออกเลยมั้งครับพันนี้บางครับ อ่า ทอ เอส ซี ลันลันครับ ทอ เอส ซี ลันลัน
เอ๊ะเราให้ขอไปตลาดกันนะ
ครับผม
โอเคไหม
อย่างอื่นก็ไม่มีได้มาครับชิวหน้าลองทอดออกเลยนะครับ
แต่เราจะ เรียกกินก่อน
อะไรว่าเงาขนาดไหน
อันนี้ไม่เป็นอะไรดีกว่า
นี่
เอาอันนี้
นี่หน้าตัวเองเลยครับ เงาครับ
เรานี้เกี่ยวอันนี้ไว้ตรงนี้ก็กันนะ
วับเลย นี่
ได้หมดเลย
ครับผม
อ่าแล้วเราไม่มา
วางวางไม่ทีทำไรครับกิจกรรมยามว่าง
นี่ก็เป็นตรงนี้ แล้วตรงนี้คือเป็นบ้านของเราไงบ้านของพวกเราเห็นไหม
กันดีดเพิ่งใส่มาครับ เพิ่งใส่กันดีดมา
แล้วก็จะสามารถ
ครับ กันดีดเพิ่งใส่มา
เออเวลา ให้เคเคได้ไปเคอยาก
ครับรถก็ไม่กี่โลที่
ไปนั่ง นั่งข้างในแล้วให้ไปตลาดกัน
ครับ
โอเคไหม น้องเพชรเราขอดู
ครับ
เจ้านี่กัน
รถกิโลหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสี่ร้อยสี่อ่าสามสิบสี่กิโลครับผม
เค
โทษโทษ
ไม่ไปตลาดก่อนอันนี้มา
ครับ
ไปขี่ม้าก่อน เค้ก
ไม่ใครได้ขับไปไหนครับ อยากออก อยากชวนไป
วันนี้ได้มามาสาม
เที่ยวมิทติ้งออกทริปเลยมั้งครับ
เขียนเลขไม่ใช่เขียนเลขหนึ่งเขียนเลขหนึ่งแล้วก็ศูนย์แล้วก็เลขสาม
ครับอยากสตาร์ทให้ฟังครับโถ แต่ว่าลูกลับอยู่ครับ
เขียนเลขหนึ่ง
ตัวลันลันครับลัน
สาม
ครับสภาพเงาสีดำเงาครับ
สาม เออไม่เป็นไรเขียนเขียนเขียนทับ
เงาครับ
ทับไปเลย สาม
เอ่อเวลายามว่างผมก็ขัดรถ
เออ ได้แล้ววันนี้
ครับ ขัดรถคันนี้ไม่ได้ขัดเลยครับคันนี้ซอกล็อกอย่างแรง
อะไร วันนี้ได้สามร้อย
ฮะ
ได้สามร้อย
ไม่ได้ขับเลยครับ ไม่ได้ล้างกัน
เดี๋ยวพี่ไปตลาดก่อนนะเดี๋ยว
ไซตันไซตัน
ไปซื้อไข่ก่อนไข่หมดที่บ้าน
ลองถ่ายสั้นครับผมมีใบถ่ายอยู่ผมโทษไปเมื่อกี้ครับลองขับแบบนี้มั้งซึ่งข้างหน้ามันก็มีชิวหน้าอยู่
นี่
ครับมีชิวหน้าอยู่ก็ลองทอด
ไปถาม
ครับแบบนี้มั้ง
ถามที่ตลาด
ครับ
เออเออตรงนี้เป็นที่ซักผ้า
นะครับ
เปิด
ชิวหน้าพันนี้นะครับ
เอาได้อยู่
ในชิวหน้าครับ
ไปตลาดก่อนนะ
ลองทอด แล้วก็ครับพันนี้มั้ง
มาละไปเปิดประตูกันละ
ครับผมเงาวับนี่ผมขัดรถครับเมียทำเล็บครับผม ผมขับรถเมียก็ทำเล็บ ลูกก็เล่น ไอเฟสก็รับครับ นี่ถ้า
กับเพื่อน
ถ้าไอเฟสตื่นนะครับไอ้เดี๋ยวคอยสตาร์ทได้เลยคอยรีวิวไม่ได้กัน พอไอเฟสตื่นมันมั่วครับ อืม
แล้วก็
ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ครับ อ่าถ่ายสั้น ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ถ่ายสั้น ครับสุราษฎร์ธานีครับผม
ไปซื้อไข่ดีกว่า ตึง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  นอน ไปไหนอะไป
โอเคครับบายบายสวัสดีครับเดี๋ยวคอยจะเจอกันไหมครับผม
แม่แต่แม่น้องแม่เป็นแม่เราดี
ฝากติดตามกันนะครับฝากกด subscribe ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ได้แล้วนะ